สัตว์ตัวเล็กๆบางทีมันก็ไม่น่าไว้วางใจครับทุกคนครับ ใช่แล้วครับในคลิปนี้ผมโดนกระเบนแทง
งาม ปล่อยถึงพื้นครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาชนครับ มีปลาชนครับทุกคน น่าจะไปแล้วแน่เลย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ปลากระบอกใหญ่ โอ้โหใส่ดีๆครับอันนี้ โอ้ย แล้วโอ้ย กระเบนเล็กอีกแล้วครับ ตัวนี้ตัวจิ๋วมากครับ วายโอ้ย โอ้ยเกือบแล้วกู ดูครับ ดูครับแต่มันไม่ได้เข้าเนื้อครับโอ้ย โอ้ย บ้าไปแล้วครับทุกคน บ้าจริงๆครับ เสียบไปเลยอีกอันหนึ่ง